เรารออยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
เหี้ยเขาเงียบเลยไปดูดิแป๊กมึงเป็ดล้อเขา
กูจะไม่พูดกูจะไม่พูด
เหี้ยเท่เห็นไหมพอมึงบอกว่าจะอัพวิดีโอปุ๊บคือแบบ
หลักฐานมันมัด
ไม่ เออไม่กล้าพูดที่อะไรเลยตอนนี้
มันแน่นหนาเกินไปวะ
ทำให้เพื่อนไม่กล้าพูดนะแป๊กเลิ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 กอัด
เลิกเล่นแล้วไปอัพวิดีโอเลย
ไลฟ์สดเลยดีกว่า ไป ไปเลิกอัดเลิกอัดไลฟ์สดแม่งเลยดีกว่า
ตาเมื่อกี้แม่งเป็นขยะตานี้หาไม่ได้เลยสัตว์เอ้ย
แล้วเย็ดเหรอเป็นขยะ
เฮ้ย
เนี่ย
นี่มันยังไม่เริ่มพูดถึงเลย
อย่าตอกย้ำเดี๋ยววะอย่าตอกย้ำเดี๋ยวว่าพนมมันซ้ำกูเออ
กู ไม่ ก็แค่แบบอยากรู้ว่าพูดถึงคำว่าขยะนี่หมายถึงพูดถึงอะไร
อ๋อ มึงก็อย่าทำให้เพื่อนกูตอกย้ำดิวะเดี๋ยวมันก็คิดหนักอีกว่าเออเมื่อกี้มันซ้ำกูแบบทำให้กู
คอมเพน
ไม่นะไม่มีอยู่ในความคิด
แบบ เออ
<laughs> พนมบอกไม่มีอยู่ในความคิด
ไอ้กู อะไรนะมีคีย์การ์ดอีกแล้ววะ
เดี๋ยวเจ๊ไป
เฮ้ยมันมีรถอยู่คัน
กูว่าทิ้ง ทิ้งไหม เรามีคีย์การ์ดแล้วเราตายประจำเลย
ที่เราจอด
กูขยับ
เรามีรถเด้อ
คอมเพนคอมเพน
อุ้ย
ไอสัตว์เอ้ยมึงจะลั่นใช่ไหม
เมาส์เมาส์มันโดนคีย์บอร์ด
หวี
ไม่ใช่ไม่ใช่มึง
จะแก้แค้นพนมให้กูก็บอก
แคสกู
ใช่ใช่ใช่กูเองแหละ
ม้วนม้วน
กระเป๋าวงนะใครอยากได้ไหมกูไม่ใช้แล้ว
เนี่ย มีกระเป๋าสามแล้วดิ โอ้ยไอสัตว์
โอ้ย
แม่งไงเห็นกูนั่งปั๊มยาน้ำเลยไอสัตว์
ไม่ต่อยละ
เฮียนะ
มึงมึงมันคนเหี้ยแป๊บไอ้สัตว์
เออเนี่ยมึงไม่ทำตัวแบบพนมเลย
กูเล็ง กูเล็งแล้วไอ้จี เอ้ไปไงเนี่ยข้ามสะพานเหรอเราข้ามสะพานไหม
ข้ามได้ข้ามได้ ไม่ตายหรอกหรือไม่ก็ขี่ขึ้นไปเลยแป๊กขี่ขึ้นไปเลยไม่ต้องข้ามสะพาน อ้าวเฮีย ไอ้ฟังรูท อุ้ย
โอ้ยเหี้ยรถ
เอามาดิเอามาดิ เฮีย
มันจอดปะ
เรียบร้อยมึงเตรียมตัวตกรถสามตัว เต็มเต็ม
แป๊บกูจะไปไหน
เพื่อนเอาไอสัตว์แล้วแล้วมันอยู่บ้านนี้เพื่อน
เอ้า
เอาไอ เฮียรถไม่เป็นไร
เขินกูเขิน
กูว่า
เขินอีกแล้ว
กูว่าโชเฟอร์กูนี่แบบไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเครียดไปนิดนึงกูเขิน โอ้ โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอามึงจะผ่อนทำไมล่ะมันเบรกอะเพื่อน มันตกใจแล้ว
แล้วมันข้าม มันข้ามตรงไหนได้ไหมเนี่ย
อะ
อ๋อ
มึงต้องไปทางมาร์คกูอะ
รถสะบัด
การเสียเมียกระตุก เออเรียบร้อยจัดไปหนึ่งแล้วพากูไปไหนเนี่ย
มันไม่มีแรงขึ้นเลย
โอ้โห เออ
ให้กูขับไหมไอ้เหี้ย
ต้องหรอก
ลงมาร์คแดงได้ไปเลย
เจ๊เจ๊ เนี่ยผู้ชำนาญทางไอ้เหี้ย
ลงมาร์กแดงได้อย่างนั้นเหรอ
เออ เออไปเลยถอยหลังเลยโอ้โหไอสัตว์เลย
ได้
เอา
ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วต้องรอให้รถหยุดด้วยนะประเด็นไอ้เหี้ย
ทำไมรถมันไหลเร็วจังเลยเนี่ย
เหี้ย เหี้ยเหี้ย
มึงกลับดีๆก็ได้เพื่อน
เอาอะ เออ นี่ท่าเท่ไว้ก่อน ไอสัตว์โอ้โหอึบอึบ ออกซ้ายได้นะเพื่อน แล้วแม่งเสียงแบบ
มีเหี้ยอะไรวะ
แล้วทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย
มึงมาแล้วปะ
เราขึ้นไปข้างบนไหม
พี่อยากว่าเออวงยักษ์ว่ะ
แม่งเครื่องร้อน
อุ้ย
เออมึงอยู่ไหนเนี่ย
ปล่อยเมาส์เลยกูปล่อยเมาส์เลย
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงนี้ นั่นไง
แป๊กกลับมาได้หรือเปล่า
นี่กูล้างแค้น
มึงล้างแค้นไม่ได้หรอก เป็นไงอะอยากรอดอุโมงค์ยักษ์
<laughs>
เหี้ยเอ้ย
<laughs>
นี่แหละเวรกรรม
โอ้ โน่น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 
มันเห็นกูเปล่า
โน่นโน่น เฮ้ยมันเลาะทางนี้ยิงได้ปะ นี่
เห็นละ
นี่
เห็นละเห็นละเห็นละแต่ว่าตอนนี้ยิงไม่ได้
นี่ เอาออกเลย
อ่ะฮะ
เนี่ยอยู่นี่ละ
ยิงยิงเพื่อนกูไอ้สัตว์
ยิงเพื่อนกูเหรอไอเด็กเหี้ย
ตายเลยด้วยตายเลยด้วย
เออและ เอส เค เอส Red Dot อ่ะอ่ามึงคิดเอาดิ
มึงโดนรีพอร์ต
<laughs> เออ เอส เค เอส Red Dot อ่ะครับ แป๊กแป๊กแป๊กเราต้องขี่รถปะ ไม่ขี่เราก็ต้องวิ่งละเพื่อน นี่กูรอดอุโมงค์ยักษ์เป็นไง
ผู้โชคดีอาจจะไปไหนเป็นกู
เจ็บใจอะดิเจ็บใจอะดิบู๊หัวแตก <laughs> นี่กูรอดสองสองอุโมงค์เลยนะนี่นี่ นี่อุโมงค์ที่สองกูรอดแล้วนะ เนี่ยแต่เราไม่มีที่เล่นเลยนะแป๊ก
โหหลังก็มา
กูเข้าพุ่มรอแล้วกัน
จอดด้วย
ไอ้เหี้ยข้างบนก็กำลังลงมา แป๊กเข้าวงไปได้ไหมเนี่ย ข้างหน้านี้เราเล่นได้ แต่ว่ามันเข้าไปก่อนแล้ว
รอดูรถ รอดูรถกันมันไม่ไปไหนมาไหนเลยวะไอ้รถสองคันนี้
โอ้ยซ้ายบนอะแม่งขี่เล่นชิบหายเลย ไปแล้วนะ
ซ้ายบนยิงได้เนี่ย
จากหัวแม่ก่อนขอเข้าวงก่อน จะเอ๊ะ ไอสัตว์เล่นยากว่ะ
โล่งสัตว์ หมอบได้นี่เพื่อนหมอบได้เพื่อน
แป๊กเพื่อน
หมอบได้
เมื่อกี้กูเปิดประเด็นไว้แล้ว
<laughs> เล่นไม่ได้วะเพื่อน
นี่ใครเนี่ย
ขอแอบไปก่อนมันเล่นไม่ได้มึงดูข้างบนดิดูทางซ้ายมึง อย่าหน้ากู อ้าวไอสัตว์มึงใครเนี่ย <laughs> กูไม่ยิงด้วย
รถมันคือหลายแท้
airdrop airdrop อยู่ซ้ายมือ
อุ๊ยเฮียกับกู
นั่นแหละ airdrop อยู่ซ้ายมือ มีคนอยู่ airdrop
เฮียสองตัว
รูดได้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 
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เออ
โอเค
เออ
assist มากู
ก็กากากปะวะ
มีคนลั่นล่มลง
ตรงไหน
ลงไปแล้วไม่ได้อยู่ทางมึง
อ๋อ โอเค กูฟาร์มต่อ
ทางหน้าเรา
แม่งแต่กูยิง เอ็ม สี่ ไม่แม่นเลยวะรอบนี้ ไปเล่นปืนอื่นเยอะดิ กูไม่รู้ กูเข้าวงก่อน แม่ง โอ้โหวงคือแบบ
อุ้ย
โคตรโล่ง
เราเห็นตัวอยู่ข้างบนเปล่าแม็กเหลือง
เห็นครับ เห็นเห็นเห็น
กูเห็นกูเห็น
ใส่เลย
อย่างเงี้ย
ไม่ได้วะแค่มุมยอง แค่มุมจุดที่กูตกกู
โดนไปสองนัด
มันยิงตัวไหน
ข้างบนกับมึงนั่นแหละ
ตัวข้างบนหัวมึง
กูต้องไปซับปะ
จอ ระวังล่างล่างล่างเป็นคนขึ้น
แหม
ขึ้นบนดีกว่า
กูต้องไปเล่นล่างกู
งงงง
เฮีย
มึงควรจะตายนะเมื่อกี้
มึงแยกกันเล่นแม่ง
เล่นแยกไงเพื่อน
คน คนละที่เลยไอ้ควาย
<laughs> เล่นแยกไง เอาพื้นที่ไงเพื่อน
เออถ้าชนะมานี่คือแบบไอ้เหี้ย
เล่นแยกเอาพื้นที่ไง เฮีย
ยุทธศาสตร์
แบ็ค รถตามตูดกูมา บนเขานี่มีคนปะวะ
มี
อ้าว
ไม่มีแม็กน้ำเงิน
ไอ้เด็กเหี้ย
ไม่มาฟ้ามาฟ้ามีมาฟ้ามี
นะไม่มี
โอ้
แต่ว่ากับป๊อกแป๊กก็มี
ไอสัตว์ มึงดูดิ นอกจากมันจะฆ่ากูแล้วมันยังแบบตัวกูอีกอะ สักพักแม่งแป๊บหนากูแน่เนาะ
ระวังนะน่าจะกูเปิดประเด็นไว้แล้ว <laughs> ฝั่งนี้กูกูทำงานไว้แล้ว
ระวังซ้ายระวังซ้ายมันเย็ดข้างหน้ามึงซ้ายนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เปิดประเด็นไว้แล้วมันไม่ตายวะ
อ่ะเหรอ กว่าวะ
มันมีอย่างน้อยสองตัวนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวกูวิ่งกลับกัน
ไอ้เหี้ย
อ๋อนั่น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 
มาแล้วแป๊บที่เดิม
นั่น
แล้วมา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 แล้ว
ซ้ายมือมึง ซ้ายมือมึง
ไอสัตว์เอ้ยมันจะ
ข้างล่าง
โชว์เซียนซะหน่อย
น็อก
เดี๋ยวละ
ข้างล่างน็อกแล้วนะเหลือตัวเดียว
ขอบงขอบง ไป
ยิงกูอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่หิน
ตัวสุดท้ายมั้งน่ะ
โอ้ยเหี้ยกระสุนหมด
อ้าวเหลือตัวเดียว
อ้าว
หมอปั๊บหมอปั๊บ
<laughs>
มันหมอบหมอบ เอ้า
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอา เอ๊ะไหนนี่ ไหนนี่เดกา ข้างบนเหรอ
ระวังระวังระวัง
มันสามตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือตัวเดียวนี่ อ๋อ โอ้ยอย่าแบกเลยปอกแป๊กเพื่อนงานเข้าแล้วมึง มันปั๊มยาอยู่เพื่อน
อยู่ตรงไหนต้นไม้เหรอ
นี่อยู่กับกูดิ เดี๋ยวกูบังมันให้เล่นซ้ายเลยมันระเบิดมันระเบิดมันระเบิด <laughs> ติดเจ้าของ <laughs>
ไอ้ควาย
มันปาระเบิดติดก้นกู
<laughs> ตัวใหญ่นะเราอะ